หนุ่มไลน์แมนคนหนึ่งครับไม่ได้ส่งอาหารครับล่าสุดวันนี้เนี่ยรับส่งแรคคูนจากลาดปลาเค้าไปที่บางบัวทองโอ้โหดวงไม่ดีวันนี้ระหว่างทางแรคคูนกระโดดออกมา จากไอ้กล่องกระเป๋าด้านหลังเนี่ยหายไปเลยนะหาไม่เจอ งานเข้าเลยทีนี้เพราะแรคคูนเนี่ยตัวหนึ่งเนี่ยมูลค่าประมาณ ห้าหมื่น บาทครึ่งแสนครับหายกลางทางครับ ล่าสุดเนี่ยคุณผู้ชมฮะไปแจ้งความกับทางตำรวจสภ.รัตนาธิเบศร์ที่นนทบุรี นี่บอกว่า แรคคูนหายคนที่ไปแจ้งความเนี่ยก็คือ นายธนพลศิลปพันธ์อายุ สี่สิบสาม ปีเป็นพนักงานส่งของขี่รถจักรยานยนต์ตามหาแรคคูนตัวผู้ลักษณะสีขาวตาแดง ราคามูลค่า ห้าหมื่น บาท ที่รับมาจากย่านลาดปลาเค้ากำลังจะไปส่งที่โรงเรียนแห่งหนึ่งแถวบางบัวทองระหว่างทางหลุดออกมานะครับจากกล่องจึงรีบประสานไปยังทางเจ้าของและเดินทางไปแจ้งความไว้เป็นหลักฐานนี่นะครับ หลังจากนั้นก็มีการประกาศตามหาทาง เฟซบุ๊ค แล้วก็มีการทำใบประกาศแจกให้กับชาวบ้านไปติดตามจุดต่างๆโดยแรคคูนดังกล่าวเขาบอกเป็นสายพันธุ์หายากไม่ใช่แรคคูนทั่วไปนายธนพลบอกนะครับบอกว่าตัวเองก็ไม่รู้ว่าแรคคูนเนี่ยหายไปตอนไหน ออตอนนั้นเนี่ยขี่รถมาตามถนนเกษตรนวมินทร์ผ่านงามวงวานผ่านรัตนาธิเบศร์ไปจนถึงบางบัวทองเมื่อรู้ว่าแรคคูนหายไปก็เลยตัดสินใจเนี่ยขี่รถย้อนสอนตามหา นี่ อันนี้ดูช่วงที่เขาขี่รถตามหาแรคคูนหน่อย
นี่มายืนยืนตรงนี้พอเห็นตัวตัวอะไรที่มันคล้ายหนูไหม ฮะ ยืนตรงเนี้ยพอเห็นตัวอะไรที่มันคล้ายหนูไหม
ฮะ
ตัวอะไรที่มันคล้ายหนูอ่ะ ตัวขาวๆมันตกอยู่ที่ถนนมีไหม
ผมเพิ่งมาจอด
เหรอเพราะว่าเนี่ยมันมันหายไปก็ให้ผมหามันโดดลงไปอ่ะ เนี่ยดูเถอะเหลือแต่ตะกร้า
ไปเร็วเพิ่งเพิ่งมาจอด
อ๋อครับ
เออ คือ คุณธนพลเองทีแรกก็ไม่รู้หรอกว่าไอ้ตัวที่ว่าเนี่ยมันเป็นตัวแรคคูนเนี่ยก็ก็ไปถามหากับคนที่เขาผ่านไปมาบอกว่าเนี่ยเห็นไหมตัวอะไรคล้ายๆหนูมันหาย นี่นะครับชาวบ้านก็ไม่เห็นนะครับ ทีนี้เนี่ยผู้สื่อข่าวได้สอบถามกับคนที่ขายแรคคูนเธอบอกว่าไม่ได้ติดใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แต่อยากจะขอความช่วยเหลือจากพี่ไรเดอร์ที่ให้ที่เข้ามารับตัวแรคคูนเนี่ยให้ช่วยตามหาและประสานขอความช่วยเหลือไปยังหน่วยงานต่างๆให้ช่วยตามหา ซึ่งขณะนี้เองเนี่ย ทางคนที่ขายแรคคูนก็ได้มีการตั้งรางวัลให้กับคนที่พบเห็นเนี่ยนะครับ หนึ่งหมื่น บาทนะครับถ้าใครเจอนะครับนี่ วันนี้ผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยคุณเบ้นพรชัยก็ได้มีการไปพูดคุยกับทางหนุ่มไรเดอร์ที่ทำแรคคูนหายด้วยนะครับคุณธนพล ก็ก็เล่าถึงเหตุการณ์ให้ฟังครับลองฟังดูหน่อย
เข้าไปในซอยอะไรนะ แต่ก็ด้วยความที่เห็นความบริเอ่อความบริสุทธิ์ใจของพี่เขาความกระตือรือร้นเขาก็ขับรถกลับมาหาทางที่ร้านเราเองเลยว่าให้ผมทำยังไงช่วยยังไงดีผมแบบ ต้องมาเจอแบบนี้ผมซวยมากเลยอะไรเงี้ยผมก็เลยเข้าใจเขาก็เลยว่าตอนนั้นสิ่งที่ทำได้มากที่สุดก็คือต้องให้เขาช่วยครับช่วยวิ่งก็บอกพี่ช่วยวิ่งช่วยกระจายสื่อออกไปบอกพวกพี่วินมอไซค์หรือบอกเพื่อนในที่เป็นแก๊ปพี่อะไรเงี้ยให้ช่วยขับหาหรือหากระจายข่าวออกไปแล้วก็ตกลงกันว่าให้ไปปริ้นปริ้นรูปน้องแล้วก็เอานามบัตรไปแจกคนละแวกตามเส้นนั้นนะครับ เพราะว่าผมว่ามันน่าต้องอยู่ตามขอบๆหรือวิ่งเข้าตามบ้านตามร้านอาหารอะไรเงี้ย
แล้วถ้าสมมุตินะ สมมุติถ้าวันนี้เนี่ยเราหาไม่เจอเนี่ย เราจะทำยังไงต่อครับพี่
อ๋อถ้าหาไม่เจอผมก็ก็คงจะติดต่อกับเจ้าของก่อนว่าวันนี้ผมผมช่วยได้เท่านี้นะครับอย่างเงี้ยแล้วถ้าเกิดยังไงมีเบาะแสเพิ่มเติมเงี้ยพี่ก็แจ้งมาใหม่เพราะผมก็อยากจะเอาตัวเนี้ยคืนกับเขาไปหรือว่าไปส่งส่งให้ถึงถึงปลายทางที่เขาจ้างผมไป
แล้วเบื้องต้นเนี่ยทางเจ้าของเขาได้บอกกับพี่มาบ้างไหมว่าเออจะต้องมีการรับผิดชอบหรืออะไรยังไงบ้างไหมครับ
อ๋อ ไม่ยังไม่มีคำพูดนี้แต่แต่ว่าเขาอยากให้เราช่วยเรื่องของการตามหาก่อน ตามหาก่อนว่าหาช่วยหาก่อนอะ แต่ว่ายังพวกค่ารับผิดชอบนี่ยังยังไม่รู้อะครับ
คนนี้คุณธนพลหนุ่มไรเดอร์นะครับส่วนสามคนเมื่อสักครู่นี้ก็เป็นทางเจ้าของร้านขายสัตว์แปลกนะครับ ก็คือ เป็นร้านที่ขายสัตว์สายพันธุ์แปลกทุกชนิดและเป็นคนที่ขายแรคคูนให้กับลูกค้าเนี่ยสายพันธุ์อามิโน ขาวตาแดงก็คือเจ้าตัวที่หายไปนะครับ ก็บอกว่าเนี่ยล่าสุด ได้เบาะแสว่ามีคนพบเห็นบริเวณใต้สะพานข้ามแยกพงเพชรและมีเห็นมีคนเนี่ยเก็บน้องไปแล้วโดยคนคนที่เก็บไปเนี่ยอาศัยอยู่ในซอยงามวงวานสามสิบส่วนเรื่องที่เกิดขึ้นนี่นะครับก็ยังมีความหวังว่าจะเจอแรคคูนนะครับ ก็ถ้าเกิดใครส่งคืนเนี่ยจะมีเงินรางวัลให้ หนึ่งหมื่น บาทนะครับนี่นะครับ เออ อันนี้เขาก็เหมือนกับเป็นการขายสินค้าส่งไปให้กับลูกค้าโดยให้ไรเดอร์เนี่ยไปส่งแต่ว่าระหว่างทางเกิดหายขึ้นมา งานเข้าเลยทีนี้คุณผู้ชมเมื่อสักครู่ที่รายงานข่าวว่ามีไรเดอร์ทำแรคคูนหายระหว่างทางนะระหว่างที่นำแรคคูนเนี่ยไปส่งให้กับลูกค้าที่บางบัวทองนะขี่รถจากลาดปลาเค้าไปบางบัวทองล่าสุด นี่เจอแล้วมีคนพบแล้วเนี่ยผู้สื่อข่าวไปหาคนที่เจอเนี่ยนี่นี่ เจ้าแรคคูนตัวสีขาว อยู่ในความดูแลของคุณโฮ่หรือคุณอนุชาครับซึ่งเป็นพลเมืองดีที่เก็บแรคคูนเอาไว้ได้เมื่อวานนี้ บอกว่าน้องชายเป็นคนเจออยู่ใต้สะพานข้ามแยกพงเพชรที่นนทบุรีแล้วก็เอามาให้เขาเลี้ยง ภายหลังเนี่ยเพิ่งทราบว่าอ๋อเป็นตัวเดียวกันกับข่าวที่ว่าไรเดอร์เนี่ยทำหายกลางทาง อ้าวเดี๋ยวลองฟังพลเมืองดีหน่อยครับ
เอาน้ำแล้วตอนตอนพอพออย่างนี้เอ้ยพี่ออฟขอสิ่งนิดนึงผมอยากรู้ว่าพี่
คุณ น้องเจอพี่น้องเจอแล้วก็น้องก็เข้ามา
อืมเจอ
เมื่อเมื่อวานนะพี่
อืม
ช่วงเย็น
ครับ เราตั้งชื่อเขายังตอนนี้
ๆนี่ลูกชายตั้งให้คูณ
ตั้งชื่อว่าคูณ
<laughs> และคูณก็คูณนี่แหละ
ถ้าเจ้าของเขามายืนยันว่าเอ้ยเขาเป็นเจ้าของน้องจริงๆอย่างเงี้ยเราจะทำดำเนินการยังไงบ้างพี่
ก็ก็นั่นนะพี่ต้องให้คนเจอใช่ไหมพี่ ที่เขาบอกมีเงินรางวัลอะไรเนี่ยก็ให้คนเจอส่งมอบพี่
อืม อืม
เพราะผมไม่ใช่คนเจอ
อืม
ใช่ไหมผมแค่เนี่ยเอาเนี่ยก็มาดูแลเนี่ยเออ
แล้วอย่างนี้เราจะคิดถึงไหมเนี่ย
<laughs> มันก็มีอะพี่นะมันก็เชื่องดีแต่ก็ไม่เป็นไรพี่แค่ไปอยู่กับเจ้าของเขา
อืม
น้องเจอพี่
เออนี่นะครับ
แล้วก็น้องก็
คุณโฮคุณอนุชาเนี่ยบอกว่าน้องชายผมเป็นคนเจอนะครับ
เมื่อเมื่อวานนะพี่ ช่วงเย็น
ครับ
น่ารักนะ
เราตั้งชื่อเขายังตอนนี้
เออ มันก็เชื่องดีนะ
ๆนี่ลูกชายตั้งให้
คือ
พี่ดูว่ามันกินอะไร
แรคคูนตัวนี้เนี่ยเจ้าของร้านขายสัตว์แปลกเนี่ยได้มีการขายให้กับลูกค้าแล้วก็ว่าจ้างไรเดอร์เนี่ยให้ไปส่งแต่ว่าระหว่างทางเนี่ยมันหลุดออกมาจากกล่องอะกล่องที่ใส่อาหารน่ะเขาเอากล่องใส่อาหารใส่แรคคูนแล้วมันหลุดออกมา
เป็นนมอะไร เจอเขาวันไหน
หายกลางทางเนี่ย แล้วทางเจ้าของแรคคูนเนี่ยคนขายเนี่ยประกาศเลยบอกว่าใครเจอเนี่ยเอามาคืนเนี่ยให้รางวัล หนึ่งหมื่น บาท หนึ่งหมื่น บาทนี่ทางคุณอนุชาบอกเดี๋ยวให้น้องชายผมเนี่ยเป็นคนเอาไปคืน นะแล้วเขาจะให้รางวัลรางวัลอะไรก็ต้องให้กับคนเจอนี่แหละ อ่า นี่เจอแล้วนะครับแรคคูนที่หายไป